อ๋อโอเคพี่ม่อน
ใครอยู่ห้องน้
โดด
โอ้โห แต่ว่าเครียดมาก
ำพี่เอสาย สาย สายอืด
สายไตก่อนนะดิออนแอร์ สักพักสักพักเอาก่อนอีกอะ มันต้องใส่ซุ่มแบบผมที่ตายช้าหน่อย อ้าวไม่มีใครมาเลยเหรอ โอ้คีย์บอร์ดค้าง ตักกระใจ มอนสงสัยง่วงเริ่มงอม นี่แชมป์เท่ากับแชมป์ไม่ได้เล่นเลยดิเนี่ย ฮัลโหลมอนปิดไมค์บอก
เข้าห้องน้ำ
วิรู้ได้ยังไง
เออพี่ก็เดาอยู่ก็จะถามเหมือนกันเนี่ยรู้ได้ยังไง คนบ้านเดียวกันหรือเปล่านี่
คนบ้านเดียวกัน
แค่มองตากัน อ้าวพี่มอนเล่นหนีทำไมพี่มอนมาดิ
บ้านเดียวกัน ก็อยู่ด้วยกัน ก็บ้านเดียวกัน
อ้าว
เอ้า โหกำลังจะมาเลย แต่ทางอื่นก็ได้วะ
ไม่มียาเนี่ย
มามาทางนี้ทางนี้
ไหนล่ะวิมาดิ วิ เอ้า
ช่วยพี่มอนกันดิ
อยู่ไหน พี่เอจะคานดิ
ไม่มีกระเป๋า มีใครมีลูกซองบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีเหมือนกันเนี่ยอย่างนี้แหละมันจะ drop แบบแปลกๆเงี้ย
เอามาลูกซองพี่เอก
จะมีแบบ
มีแล้ว
เอ็ม พี สี่สิบ
หายาตอนนี้ไม่มียาสักกล่องเลยเนี่ย
มาเอาดิสามมาเอามาเอา
อุ๊ยเจอแล้วลูกซอง
เอา
เอา ผมเอาวิ่งกลับเพื่อนทำไมเนี่ย พอแล้ว
ให้หมดแล้วสามกล่อง เอาแล้วตัวเองจะใช้อะไร
ไม่
เออ
มันต้องใช้สามกล่องฟิตอยู่แล้ว
ไม่ใช้ไงยานะ เอาดียา
เลมอนมันนี่เลมอน เรมอนอยู่ไหน เรมอน
เอาพี่ไม่เอาเหรอ
มา
เรมอนอยู่ไหน
มาหากิน มาหากินเห็ด
นี่เรามียาสองกล่องมานี่
ไม่ไม่ผมมีอยู่ หกกล่อง
มีอยู่ โอ้โห โอ้โหจบ <laughs> มีแค่สองกล่องยังไปไปอวดหกกล่อง
<laughs>
<laughs> โอ้ย
มีแต่ผมผมยังไม่ใช้
เงิน
ผมไม่ให้
เงินหมดไปสู้กับเงินช้างเว้ย
ใครใครมีสโคปไหม
ไม่มีหามัดเส้นอยู่ด้วย
เอีย ได้แล้ว ช็อตกัน
เดี๋ยววิก็ประกบพี่หน่อยแล้วกันพี่อาจจะล้มเร็ว โดนยิงตาย มีหกกล่องเติมก็สามกล่องเดี๋ยวมันก็ต้องเหลือสาม
กบสองวิ
มอนมีช็อตกันตรงเนี้ยเอาเปล่า
ได้แล้วพี่
โอ้
มาเอาดิพี่เอสโคปสอง บีใส่อันเก็บของหมอแล้ว
พี่มีแล้ว พี่มีแล้ว
เนี่ย scope สองกันเนี่ย
ไม่มีได้แล้วพี่เก็บของหมอ
เดี๋ยวพี่หา scope แปดก่อนนะ ปักจีมีสิบหก
ใครกินอะไรจ๊อบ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  วีใช่ไหมนี่
เลมอนไม่ เลมอนไม่ปั๊มเลือดอ่ะ
ไม่
มอนไงทั่ว
ไม่ปั๊มพี่
เลมอนกินเม็ดทานตะวันอยู่นี่
ไม่ได้กิน
อ่ะเหรอ
ไม่ได้กิน หากระเป๋าสอง มีไหมเนี่ย ปั๊มละ วิ่งหากินเห็ดไม่มีเห็ด
อ๋อเห็ดเห็ดห้าสิบอะเหรอ เห็ดห้าสิบมอนต้องวิ่งแถวแถวตรงขอบเขาอ่ะเนี่ยขอบเขา
อืม
ที่เอไปอ่ะ มันจะมี
ไม่กระสุน เอ อาร์ เพียบเลยไม่มีกระเป๋าใส่
ไหน
นี่นี่เห็ดเห็ด
เราอยากได้กระสุน เอ อาร์ แต่เราไม่มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เดี๋ยวแม็กนึงอ่ะ
โอ้ไกล
ไม่มีกระเป๋าเลยแถวเนี้ย ฟาร์มกันแล้วเหรอเนี่ย
ได้ใช้พาโลมาพาโลมามันเก็บได้
ฟาร์มกันยัง
เฮ้ยมีคนใช้ เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู มอนมอนมอนมานี่มอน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 เห็ดห้าสิบ
อะไร
เห็ดห้าสิบ
พี่นันอยู่ไหนวะโอ้โห
นี่อยู่นี่ ไม่กินผมกินนะ นี่คือ
กำลังไป ขับรถไปเรื่อยๆแหละปูนปูนเลย
เนี่ยตรงเสาไฟนะ
เอานอนทำไม
เสาไฟเนี่ย
ไม่ใช่พี่มอน พี่มอนมากินดิ
ให้มอนกินมอนทำ quest อยู่ ขับรถไปตรงนู้นมีอีกเดี๋ยวมีอีกเนี่ยมันจะอยู่ตามไรเขานี่แหละ
ชอบชอบเก็บเห็ดขาย
ดีนะเห็ดอร่อยดี เรายังชอบกินเลย ไว้รอเลมอนกับกับพี่เอะปรุงให้
พี่ชอบกินเห็ดเหรอ
ใช่
เห็ดจริงๆนะ
เห็ดนะไม่ได้เห็ดขี้เมานะ
อืมก็เห็ดจริงๆใครกินเห็ดปลอมเรา
จริง เราก็กินมันกินได้เรื่อยๆดีไง
อาวิใครใครกินเห็ดใครกินเห็ดปลอมเรา
เห็ด
ก็พี่เอไง
ก็กินกับวีเนี่ย
อ้าว อ้าว
โอ้กระเป๋าสาม
เอ๊ะ
คือตาดีใช่ปะ
ว้าว
กระเป๋าสองยังเรายังไม่มีใส่เลย
เจอเห็ดสีเหลือง
อย่าอย่าอย่ามาเอาดิ ยาพี่เอมาเอายา
ยีด
ดีนะเราใช้
ไม่ไม่เก็บไปพี่ไม่พี่พี่พี่กลับไปเอานะ
ตัวไป
มีไม่มีกระเป๋าใส่แล้ว
เอาแล้วกระเป๋าสามไง
ตัว
โอ้
นี่นี่นี่กระเป๋าสี
สองสองคู่กัน
มอน
ใช่
มันได้กระเป๋ายัง
ยัง
มาเอาดิบ้านนี้นี่นี่
เนี่ยมีกระเป๋าสองใบที่วีบอกไง
นี่นี่ พี่เอกเข้าไปแล้ว
นี่ไม่เห็นนะ
นี่นะพี่เอกนี่
ไอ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 
พี่ได้แล้ว
มันไง
ไอตัวเนี่ยใช้สกายิงยิงบ่อยมากเลยไอดูมอนูมอะไรมันเนี่ย
ตามพี่ขึ้นมา
ไม่เอาหรอกระเป๋า
พี่ได้แล้ว
ไม่เอา เออไม่เอาก็ไม่บอก
มอนระวังนะ
ก็บอกพี่บอกได้แล้ว
พี่เอไงไอพี่มอนไง
บ้านนี้โดนฟาร์มแล้วจ้า
อ๋อขอโทษครับ
ลูกกระสุนหายจ้า
ตาม ตามหมดแล้วพี่แถวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอบอย่าตกใส่หัว โอ้ยข้างหลังนี้เลย เกาะสาม สามมาแล้วโอเคไปละ
พี่ พี่เอาเหรอเกาะเกาะสาม
ได้แล้วเกาะสาม ที่เหลือก็หาหมวกสาม
พี่ยังไม่ได้เกาะ
มาเอาดิในดรอปมีเกาะสองอยู่พี่เก็บพี่วางไว้
จ้าจ้า
ไปใครชักปืนวะ
ใจผู้ไม่แล้ว
ไม่ค่อยอยากใช้แล้วใช้แล้วจะอ้วกแล้วตั้งแต่ไอ้ถังนะ
เขย่า
ใหญ่ไปอ่ะ
เขย่าฟิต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 
ไม่วินหัวเอาออก
ใช่ใช่เวียนหัว
เจ็บหัวเลย
ไม่ไม่ถึงเวลาที่เราเล่นเองนะ ในในโดนเป็นไงบ้างในโดนมีตัวไหม
กระสุนเออาร์ อยู่เนี่ยมีที่ drop เนี่ย ไม่มีจีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เอ๊ะไปปะ
มีกระสุนเอ อาร์ ที่ drop เนี่ย เก็บไม่ได้ไม่มีกระเป๋า
เฮ้ยเอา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 กระสุน เอ อาร์ มีอยู่แค่ร้อยยี่สิบนัด
เอาเลยผมมีอยู่สองร้อยนัดเอง
โอ้ตั้งสองร้อยนัดมันจะข่มเกินไปแล้วนะ
มาเอาดิ
ไปไม่รอกันเลยเนาะ
ต้องเรียกให้มาแล้ว
ไม่น้อยใจเลยพี่เอ
เอ๊มัสเซิลอยู่ไหนหมดวะมัสเซิล
นั่นแหละครับฟาร์มของพี่เกลฟาร์มหมดไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่มีใครมาเอาไอ้หรอกเหรอ ตรงนี้ กินเห็ดกินเห็ดใครจะกินมากินดิ
มันต้องเห็ดสีแดงดอกเดียว เฟสอะนะ
ใช่นี่นี่นี่มาเอาดิ
ม่อนม่อน
นี่นี่
กินกลางเลดโซเลมอนเอาเลย
ไปไม่ได้
วิหลบ
ไปไม่
พี่มอน
ก่อนวิ
ได้ครับ
มาเอาดิ
วิหลบก่อนเลดโซน
หลบแล้ว
โอเค ไปอยู่กับม่อนดีกว่า
มีเกาะสาม
มาเอาดิเห็ดนะพี่ม่อน
ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้มีตัว ไม่กินแล้ว ไม่ทันแล้ว
ไม่กินวิกินนะ
กินเลยกินเลย
เฮ้ยเฮ้ย บ้านเขียวมีตัวพี่
เขียวเดียวเขียวซ้ายเขียวขวา
เดี๋ยวตรงกลาง หันลง ม่อนกลางพีคมีเห็ด
โอ้โห
ไม่ไกลด้วยม่อนมากินไหมใกล้ๆป้ายโฆษณา
ตายไป
ไม่ตาย
มีตั้งเห็ดเดียวเห็ดคู่เลย
พี่ข้าง
ใครมายิงสไนป์วะเนี่ย
เราเองนี่แหละ ลงไปร้อยกว่าเมื่อกี้ไม่ไม่ล้มไป
ๆอู้ ข้างหน้า แถววง
โอ้โห
ใครล้มอ่ะ
เอาพี่เออยู่ไหน
แท็กไปหนึ่งแล้ว
พี่เอ๊ะกำลังจะตาย
เรากระสุนเออาร์ก่อน เอ้าพี่นัน
ไปเข้าวงเลย
เอากระสุนเออาร์ให้ผมหน่อย
เมื่อกี้บอกเรามีตั้งหลายอัน
ยิงไปเยอะแล้วเมื่อกี้
เอาเอาไปอีกแพ็คดิ
ไม่ผมยิงมันไปเยอะเมื่อกี้
นี่ไงมาเอาอีกแพ็ค โยนให้เราไปอีก
ไม่ไม่เดี๋ยวยิงช่วยวิก่อน
พี่มีแพ็คเดียวพี่จะไปช่วยยังไง
นี่
เอาพี่บอลจะเอาอ่ะจะเอาให้
ไม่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 ไปเลย
มาเอาดิ
วงมา
มันตั้งไอวอล
เอเอวิ่งตามขอบเร็ว
ไปไปก่อน เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวนี่ป่ะพี่ตรงไอวอลลุยเลย เหลือตัวเดียวเอง
งั้นงั้นพี่จะล่อให้นะ
ตรงไหนอะ ไอ้วอยังไม่เห็นเลย
เลยบ้านเขียวไปอะ
กระจายกระจายหน่อยจ้าจะเกาะกลุ่มจ้า ไอ้วอตรงไหนอะ
มันหนีแล้ว
โอ้แตกหมดแล้ว
ยังตรงไอวอล
เอาวงมานี่แล้วเดี๋ยวมันก็มา
มียามเยอะยามเยอะไงเข้ามาวง
อ่ะยิงกันตามจะบาย
เนี่ยมันน่าจะหนีลงมาอยู่แถวบ้านต่ำๆเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ต้องมา
เอ้าไปอยู่ไหนวะ
เออดีดีมันมาแล้วพี่พี่มันมาแล้ว
ให้วีไปให้วีไปวียิงไป ข้างบนข้างบน
โหไอ้วอมเยอะเลยวะ
เดี๋ยวมันก็ต้องลงมา
เรียบร้อย